มันกำลังงอก
ไหนอะ
สวยมาก เห็นไหมต้นกระเดื่อยักษ์
โอ้
อุ้ย
ครับผมตอนนี้ก็ ถึงที่เก็บผักกูดนะครับ เราจะมาเก็บ เพิ่ม
ใช่อยากกินมาก คือ กับข้าวเราหาได้ตามริมห้วยริมน้ำ สวยมาก เห็นไหม แล้วดูพวกนี้นะ นี่ดูดิ นี่แต่เนี่ยอันงามๆเลย โอ้โห อันนี้แม่ลำคองบอกว่ากินได้ เพีย เห็นบ่
โอ้ ตรงนี้เราเด็ดไว้เยอะเนาะมันก็เลย ออกมา
เยอะมาก
ยอดอ้วนๆ ออกสุรุสลาบอยู่
บ่ได้ให้พลาด
ทั้งหุ่นทั้งหุ่นทั้งหุ่นกันไร
ยิ่งเก็บมันยิ่งเกิดใช่ไหม
อ๋อฮะ นี่นะฮะเราก็ได้กำหมักใหญ่เลยนะครับ
แป๊บเดียว ยิ่งสวย
ไป
ค่ะตอนนี้เราก็ได้ผักกูดเรามาแล้วนะคะนี่เราจะเก็บ เอาพอได้ผัดนะคะ ผัดน้ำมันหอยเย็นนี้นะคะ ไปค่ะกลับบ้านกัน เห็นอะไรไหม
เจออะไร
ต้นมะเดื่อยักษ์
โอ้
ดูดิ แต่ลูกที่มันสุกมันหล่นหมดแล้ว แล้วดูลูกที่มันดิบดิเป็นป้าเป็นพวงเป็นพวงนี่หนู นี่
ก็เป็นตะกินนั่นแหละ
เป็นเตาเมื่อกินเมี่ยงบ่
ไปสิเฮ็ดให้กินละไปเฮ็ดบ่เป็น
เจ้าเฮ็ดให้กินป้ามันในผมเป็นพวกเป็นพวกอยู่ เป็นตะกินค่ะ
อ่านกินอีกแล้ว
โอเค กินด้วยอัน ไป เบาดอกกอกนะไปเก็บผักกูดมาคิดว่าเสียงปริศนาเรียกใส่คือเฮ้ยใครเรียกใครเรียกนี่
เบิ่งแม่พุ่นละ
น้องชายกำลังกรีดยางอยู่ ค่ะ ถามว่าเฟืองเยอะไหมที่บ้านก็มี หลายอยู่นะมันใส จะแบ๊วบ่
คนละ32 บาทที่ละหมอ
คือซื้อละ32 บาท
อยู่ ที่พอละสั่ง
ดูมันกรีดนะ จวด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  เปิด
เบิ่งแม่ให้
โอ้กง
นี่นั่นแหละ
บกหน่อยๆนี่เพิ่นกะกรีดเอาได้นี่ มันละพังบ่เฮ้ย
อืม
มันละพังบ่เฮ้ย
อืมเราตกใจ
โอ้ตกใจ
อืม
<laughs> มาเห็นน้องชายกรีดยางพาราพอดีเอ้า จกก้อนเหรอ
อืม
มันยางจกตะหึง
เออจะยืมแล้ว
ปอ ดูวิธีการกรีดนะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการกรีดต้นไหน น้องไส้ข่อยก็คือข่อยนี่นะคะพี่น้อง อันดับแรกก็ดึงขี้ยางออกก่อน
ครับครับ
ดึงขี้ยางออกแล้วก็กรีด โอ้เสี้ยนขนาดวะ เจาะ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 ไปเลย
ครับนี่นะ ตอนนี้จับมีดมากรีดยางนะ
ฮะ
จับมีดมากรีดยางนะ
โอ้บ่แล้วคนยานสุกี้น้ำไหมเนาะ <laughs> สุกี้น้ำ ยานผีหลอก ป้าด เพื่อสีแล้วเพื่อสีคำกับพุละพี่น้องขึ้นไปกลางแถว พอดี
คือว้าว
เน้นจะบ่
ถ้าเดี๋ยวทำเลยเนี่ย
โอ้ <laughs> โอ้ยางยังไรดีอยู่เลยนี่ เอาแล้วแถวนั้นคือไม่กรีดจ้ะ เจ้าชายผู้
เขาก็ยังกรีด
บอกโอ้กรีด
นี่ ไปพุ้นนะกรีดนะประจำ
อืม นี่นะคะ น้องชายกรีดยาง แล้วเราก็กลับไปทำกับข้าวก่อนนะคะ ตอนงัวเมื่อเฮือนนะ เก็บผักกูด โอ้ตอนงัวเมื่อเฮือน ผัดผักกูดของเรานะสิป้าเป็นตะกินครับ หอมแล้วหอมแล้วเอาขึ้นเลยสุกแล้ว